ສະບາຍດີ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງນ້ອງຕຸກສາວລາວຊຳເໜືອເດີ້ ມື້ນີ້ນ້ອງຕຸກກໍຈະພາທຸกคนไปหนองเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้พ่อไพเพิ่นไปกินเหล้ามา <laughs> ก็เลยให้น้องตุกกันเพิ่นเมาเหล้าเนาะทุกคน เพิ่นก็เลยให้น้องตุกไปเกือเป็ดเกือไก่ให้เนาะทุกคน ไปเกือเป็ดเกือไก่ให้พ่อไพ มื้อนี้กำลังขี่รถออกไปเลยเนาะ ขี่รถออกจากบ้านน้องตุกมาก็บ่ไกลเด้อทุกคนเด้อ อยู่นี่เขายังเอิ้นอันคุ้มบ้านนาเวียงอยู่เด้อทุกคน ก็ยังอยู่เขตบ้านนาเวียงอยู่ แต่ว่าขี่รถออกมาประมาณ 10 นาที 15 นาทีก็ฮอดแล้วทุกคน บ่ไกล บ่ไกลเด้อ ทุกคน ทางนี้เขาก็สิเริ่มไถนากันหมดแล้วเนาะ รู้สึกว่า มี เห็นบ่ กิ่งไม้ค่ะ ທຸກຄົນ ມາຮອດພູນີ້ຕ້ອງເຊີເກຍ 1 ເດີ້. ທຸກຄົນ ມາຮອດໜອງແລ້ວ. ນ້ອງຕຸກອັດຄລິບມາຕັ້งแต่อันทางแยกเขาหอม กำลังจะมาทางหนองนี่เนาะทุกคน ขี่รถมาประมาณ 4 นาที 4 นาที แล้วก็ขี่รถออกเฮือนมาประมาณนั้น น่าจะประมาณ 10 นาทีฮอดหนองเนาะทุกคนเนาะ ถึงแล้วนะ ถึงหนองน้องตุ๊กแล้ว น้องตุ๊กก็บ่ได้มาเนาะทุกคน เพราะว่าน้องตุ๊กก็เฮ็ดนี่เฮ็ดนั่นอยู่เฮือนกระป๊อกกระแป๊กแหละทุกคน แต่ส่วนหลายก็มีแต่พ่อกับอ้ายเนาะมาเนาะทุกคน แม่พุด น้องตุ๊กจะแบบอยู่เฮือนขายของ หยิบเครื่องให้เขาเนาะทุกคน ก็เลยว่าบ่ได้มา ส่วนหลายก็อยู่เฮือน คันเฮาอยู่เฮือนก็จะมีคนแบบมาแปงเสื่อแปงเครื่องเล็กๆ น้อยๆ ໄກ່ ປ້າ ໄກ່ແມ່ນີ້ລູກຫຼายขนาดทุกคน เบิ่งลูกมันจักโต 2 4 6 8 10 12 โต 13 โต โป้ บักหลาย ลูกดกขนาด ไก่กัน กุ๊กกุ๊กกุ๊ก โอ้ย ตัวเป็ดจะฝากเกือ เดี๋ยวไปแต่งมาก่อน แต่งฮำมาก่อนเนาะ เป็นตาน่ารักไปต้มสักโตเถอะเด้ เอาตัวนี้ดีบ่ทุกคน ตัวนี้ดีบ่ ตัวนี้น่าจะหยาบอยู่ <laughs> ตัวนั้น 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 ตัวสีเทานั่นน่าจะแซ่บ แล้วเดี๋ยวเราไปเกือหมูเกือเป็ดกัน ทุกคน เดี๋ยวนี้เกิดเหตุการณ์บ่คาดคิด <laughs> บ่มีฮำ ไม่มีฮำเลย ທຸກຄົນເອີຍ บ่มีฮำเลยก็ได้เกือแนวนี้เนาะทุกคนเนาะ พ่อไพบ่บอกน้องตุ๊กเนาะว่าฮำหมด คันฮำหมดน้องตุ๊กก็สิซื้อมา อันนี้คือบ่บอกน้องตุ๊กเลย น้องตุ๊กแฮงบ่ได้มาโดนๆ เนาะ ให้เป็ดหน่อยหนึ่ง ให้หมูหน่อยหนึ่งซะ หน่อยหนึ่งจะมาเกืออีก ทุกคน เฮ็ดทุกอย่างแล้วแล้วเนาะ เดี๋ยวสิกลับบ้าน เสียงต้นจักจั่นฮ้อง เมื่อกี้เกี่ยวหญ้าหื้องัวหน่อยหนึ่ง ไปถิ่มไปแล้วเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง แต่ว่าจะขี่รถขึ้นมาเลย เสียงต้นจักจั่นฮ้อง ว้าว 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 มื้อนี้บรรยากาศดีเนาะทุกคน บ่ฮ้อน ฮ้อนบ่หลาย มานอนเว็นฟังเสียงจักจั่นนี่คือคัก ທຸກຄົນ ນ້ອງຕຸກຂໍລາທຸกคนไปก่อน ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องสาวลาวຊຳເໜືອແດ່เด้อ ส่วนคลิปนี้ก็เป็นคลิปง่ายๆ ในชีวิตประจำวันของน้องตุ๊กเนาะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องสาวลาวຊຳເໜືອแด่เด้อ ฝากดูคลิป ดูโฆษณา ฝากดูคลิปเก่าให้น้องตุ๊กแด่เด้อ บ๊ายบาย